อย่างกรณีพอ
อืม
หลังจากนั้นแล้วผิวพรรณ เมื่อก่อนเคยตกกระ เป็นฝ้า
อืม
ฝ้าก็หายนะฮะ
ครับ
แล้วก็ แข็งแรง แข็งแรงคือสิ่งที่เราต้องการที่สุด การเดินทาง
เออ
การขับรถ นะแล้วก็สายตา
ครับตอนนี้คุณอาอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้วนะ
เจ็ดสิบ
ยังยังดูเมื่อกี้ยังเดินมาได้ปกติ
ก็ ขับรถไป กรุงเทพสุรินทร์ได้
ขับรถเองนะฮะ
ขับรถเอง
คือตอนนี้ไม่มีอาการของต่อมลูกหมากแล้วนะ
ไม่มีนะฮะ
อืม
ไปเช็ค สามเดือนเช็คที
ครับ
นะ
อืม
เช็คทีก็ ปกติ
ครับ ตอนนั้นคือเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก รักษาทั้งแผนปัจจุบันด้วย แล้วก็ด้านนี้ด้วย
ใช่ มันแตกต่างตรงที่ว่า เราฟื้นเร็ว
อืม
คนอื่นนี่ยังไม่ฟื้นเลย
หมายความว่าคุณอาเคยเห็นคนที่
กายภาพบำบัด
บำบัดด้วยเคมีว่างั้นเถอะ
เคย เคยเห็น
ด้วย อาการของต่อมลูกหมากเนี่ย
ฟื้นยาก แต่
นาน
คุณอามันฟื้นเร็ว
อืม
คือมีคนทักนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าคุณอา พูดเองนะ
ครับ
มีคนทัก นานๆเจอทีบอกว่าโอ้ยังแข็งแรงกว่า
ครับ
เพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยฟันฟางหักหมด
อืม
เดินแทบไม่ได้
จากผู้ป่วยที่มีอาการต่อมลูกหมากโต เราจะไปพูดคุยกับอีกท่านหนึ่งครับ ซึ่งทานเห็ดหลินจือเป็นประจำ คุณอาสุรินทร์ฟักขำครับ
ผมขอถาม ประวัติคร่าวๆก่อนดีกว่าว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรครับ
คือ อาชีพโดยตรงคือเป็น พนักงานบัญชี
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 นั่งทั้ งวัน อยู่ที่
ใช่
เดิมๆทั้งวัน
ใช่
ใช่ไหมครับ อาการเป็นอะไรบ้างสำหรับคนที่ทำงานบัญชี
คื
นาน
อ อาการโดยทั่วไป ของคนก็มันเหมือนเหมือนทั่วไปอ่ะคือพอมีอายุเข้าก็
ๆครับ
เป็นเบาหวานปีสามเก้า
โอเค ปีสามเก้า
พอเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยมันก็ไอ้โรคที่ตามมาคือความดันโลหิตสูง
เบาหวานมา ความดันตามมา
มา
มีอะไรตามมาไหม
กรดไหลย้อน
อะไรย้อนโอเค ไล่มาทีละอันก่อน
อ่า
อาการของ เบาหวานความดันตอนนั้น รักษายังไง
ตอนนั้นก็กินยาหมอโรงพยาบาล
อืม
นะ เป็น หมอให้มาเราก็กิน
ครับ ยาลดความดันอะไรอย่างเงี้ยไป
ตาม ยาลดความดัน
ครับ
ตอนหลังๆนี่ มีคนแนะนำมันเป็นเห็ดหลินจือ
นะ ครับ
ลองลองกินดู
อืม
คือมันไม่ใช่ยาปฏิชีวนะอะไรผมก็ลอง
เออ แล้วก็ดีขึ้น
เมื่อกินเห็ดหลินจือว่าเนี่ย ความดัน
ครับ
ที่เคย ว่าสูงก็ปกติ
นานเท่าไหร่นานหรือเปล่าแบบ กินเป็นปีหรือเปล่า
ไม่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 
ครับ
ประมาณสองสามเดือน
สองสามเดือน
แล้วในขณะเดียวกันมันก็เป็นกรดไหลย้อนขึ้นมาด้วย
กรดไหลย้อนอาการเป็นยังไง ให้ผู้ชมทราบหน่อย
โอ้ ยไอ้กรดไหลย้อนเนี่ยมันมันทรมานตอน ไอ้กิน อาหารไปสัก ระยะหนึ่งเนี่ยนะ
ครับครับ
สักชั่วโมงหรืออะไรเนี่ยโอ้โหมันจะขึ้นมาข้างบนนะ แต่
คือนี่ อาหารมัน ไหลออกมาเลยเหรอ
มันไม่ใช่อาหารไหลแล้วมันมีกรดขึ้นมา
เอาเป็นกรดใช่ไหม
จะเลอ
อ๋อ ถ้ากรดขึ้นมาก็แสดงว่ามันแสบหน้าอกแสบ
จะเลอ มันแสบ
คอ
แสบหน้าอก
เออ
คือหลังที่เรากินอาหารเนี่ยนะมันจะแสบหน้าอก
ครับครับ อืม
ผมก็เลยกิน เห็นจือเขาแล้วแหละ
อืมอืม
จะกิน ครบสูตรหน่อย
เออเขาสูตรเขาเยอะหน่อย
เอ อเยอะหน่อยคือเช้ากลางวันเย็น
เออ
นะ
เพื่อที่คือหวังว่ามันจะหายเลยเหรอ
เออคิดว่ามันจะหายคือมันไม่ใช่ยาปฏิชีวนะ
เออเออเออ
ผมก็กินมันเรื่อยเปื่อยมา
คือเรากินแบบไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่
ไม่ได้กลัวเท่าไหร่มันคิดว่ามันไม่เป็นอันตรายเพราะมันเป็นเห็ดหลินจือมันเป็น
เออ ครับ
พืช
แค่นั้นอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
เออ
มันเป็นพืชผมก็ กิน
กินเข้าไป
ปรากฏว่า มันไม่มีอาการแล้วอ่ะ มัน
ตอนนี้หายเลยเหรอฮะ
ตอนนี้จะว่าหายหรือไม่หายผมไม่รู้แต่ว่ามันไม่มีอาการ
มันไม่มีอาการแล้ว ครับอืม
นะ สองอย่างเนี่ยแต่ไอ้ความดันไม่มีเลย
ครับ อ๋อ
เคยทำ
แล้วถ้าแสดงว่าปกติผมว่าคุณอาออกกำลังกายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
คือจะว่าออกกำลังกายก็ไอ้ไอ้ไปวิ่งผมก็ไม่เคยวิ่งนะแต่ว่าเดินเท่านั้นเนี่ย
ครับครับ อืมไกลเท่าไหร่
โอ้วันนึงหลายกิโลนะเดิน
หลายกิโลเลยนะ
สี่ กิโลได้
โอ้ อันนี้ไกลกว่าถ้าผมไปออกกำลังวิ่งอีกนะ อยากจะแข็งแรงแบบคุณอาเนี่ยทำยังไงได้บ้าง
ผมก็ลองลอง ลองทดลองเอาเห็ดหลินจือไป
อืม
ไปทานดู
อืม
นะ
และทางหนึ่ง
ทางหนึ่งแล้ว สองออกกำลังไอ้อย่างที่ผม ว่าเนี่ยแหละเดิน
อืม
เหล้าไม่กินนะ
เออ
เบียร์ไม่เอานะ
อ๋
บุหรี่ไม่เอานะ
อ
ไม่เอา
พวกสิ่งเสพติดอะไรพวกนี้ไม่เอานะ
ไม่เอา
พี่มรกตทำไมถึงเริ่มมาทานเห็ดหลินจือล่ะคะ
เอ่อ
มีปัญหาเรื่อง สุขภาพมาก่อนเหรอคะ
ครับก็เมื่อประมาณ ปลาย ปลายปีห้าศูนย์นะฮะ
ค่ะ
มีอาการไอ
ไอ
ไอ แล้วก็ เป็นไข้
อืม
แต่ตอนนั้นก็คิดว่าคงเป็น
เป็นหวัดธรรมดาอ่า
ไข้หวัดธรรมดา ก็เลยไม่ได้ไปหาหมอ ไม่ได้คิดอะไร
ค่ะ
ก็ พอประมาณหกเดือนคือมันมันเรื้อรังมากแล้ว
อุ๊ยเป็นหวัดมาหกเดือน
เรื้อรังมากกลางคืนน อนเนี่ยมีไข้แล้วก็เหงื่อออกท่วมตัวเลย
ค่ะ จริงเหรอคะมีเป็นอย่างนี้ทุกวัน
ท่วมเลย ทุกวัน
หกเดือน
หกเดือนจากน้ำหนักเกือบแปดสิบกิโลเหลือประมาณห้าสิบสี่สิบกว่าห้าสิบโล
อุ้ยเท่ากับน้ำหนักหนูเลยนะ
หายไปเลย
จริงเหรอคะคือตอนนั้นก็ต้องสู้แบบโซมมาก
หายไปเลย ใช่ มากครับมากทีนี้เริ่มไอมากๆขึ้นเนี่ยก็เลยไปหาหมอ
ค่ะ
หมอบอกว่าเป็นปอดอักเสบ
ปอดติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ติดเชื้ออักเสบครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเจอไวรัสตับอักเสบบีด้วย
โอ้โห
กลับมานี่ได้ยามาถุงเบิ่มเลย
เอ่อรักษาด้วยแพทย์แผนปัจจุบันมานานขนาดไหนนะคะถึงค่อยมาเปลี่ยนเป็นทานเห็ดหลินจือ
คู่คู่กันไปครับ
แล้วไปศึกษามาจากไหนไปรู้มาจากไหนมีใครแนะนำอะคะ
ที่บ้านเป็นเป็นคนเชื้อสายจีนอยู่แล้วนะฮะ
อืม
คุณแม่ก็เลยเอายาตัวนี้มาให้ทาน
ค่ะ
เห็ดหลินจือตัวนี้ครับมาให้ทานตอนนั้นคือมีอาการเหนื่อยง่าย
ค่ะ อันไหนง่าย
แล้วก็ อาหารทานไม่ได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นทานอะไรก็คือรสชาติจะเพี้ยนไปหมดเลย
คือไม่รู้รสแล้ว
คุณแม่ก็เลยเอายาตัวนี้มาให้ทานลองดู
ค่ะ ก็เพิ่งก็เริ่มคู่กัน
เอ่อประมาณสองสามวันแรกก็เริ่มดีขึ้น
มันเห็นผลขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เป็นผลคือเริ่มแรกคืออยากอาหารมากขึ้น
อ๋อคือทานอาหารได้ก่อน
ได้ก่อน
เริ่มทานอาหารได้ก่อน
ครับเริ่มเริ่มอาหารได้มากขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้น
แข็งแรงในรูปแบบไหน
จากคนที่เคยผอม
ค่ะดูมีเนื้อมี
ทาน ทานไม่ได้
ค่ะ
ดูดีขึ้น
ดูมีเนื้อมีหนังดูมี
ใช่
แรงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ตอนนั้นรักษามาประมาณหกเดือนนะคุณหมอทัก
เหรอคะ
ทักว่าไปทำอะไรมาว่าทำไมถึงฟื้นตัวเร็วมาก
อืมถ้าเป็นคนอื่นนี่คือ ช้ากว่านี้
เอ่อประมาณเป็นปีครับ
โอ้แต่ว่าฟื้นได้เร็วขนาดนี้ถือว่าแบบ
หมอหมอทักครับว่าไปทำอะไรมาก็เลยก็เลยบอกหมอว่าโอเคผมทานยาตัวนี้ด้วย
ค่ะ
หมอบอกว่าถ้าทานแล้วดีก็ก็ทานไปไม่เป็นไร
อ๋อเพราะฉะนั้นแสดงว่าการันตีว่าไม่มีผลข้างเคียงในการทาน
ใช่ครับ
อื
ใช่ หมอบอกว่าทานได้ก็คือทานไป
ม
ทานแล้วดีก็ทาน
แล้วทานยังไงอะคะ
เอ่อช่วงช่วงที่เป็นตอนแรกๆนั้นทานเยอะ
ปกติ ต้มเหรอคะเอาเห็ดสดไปต้มหรือเปล่าหรือ
ไม่ไม่ไม่ ครับ อ่า
หรือเป็นแคปซูลหรือเป็น
เป็นแคปซูลมาเลย
อ๋อสำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้ว
สำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ทานวันหนึ่งประมาณแปดเม็ด
โอ้ เยอะนะคะ
มื้อละสองเม็ด
แต่ทานนี้มาเรื่อยๆตอนนี้ยังทานเท่านี้อยู่ป่ะคะ
ก็ลดลงครึ่งหนึ่ง
พอใจกับสุขภาพของตัวเองตอนนี้มาก
พอใจ
แล้วมีวิธีการดูแลตัวเองที่ที่อยากจะบอกว่าเออถ้าคนเป็น ป่วยหนักๆหรือเป็น เป็นโรคแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาควรจะต้องทำยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้ว ธรรมชาติของของคนอ่ะ
ค่ะ
คือคนคนที่ป่วยเนี่ย ถ้า มีอะไรไปเสริม ร่างกายเราเนี่ย
ค่ะ
ในส่วนของ เราทานอาหารไม่ได้ คือทานได้น้อยหรือว่าเบื่ออาหารเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ร่างกายเราก็จะขาดสารอาหารไปเรื่อยๆ
อืมคือเอาแค่ว่า ถ้ากินอิ่มนอนหลับดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีอะไรที่ไปเลี้ยงร่างกายมีสารอาหารแค่นี้เราก็แข็งแรงแล้ว
ถูกต้อง
ก็ฟื้นตัวเร็วขึ้นอย่างที่
ใช่
พี่บอกใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็วันนี้ได้ความรู้มากๆเลยเกี่ยวกับ
ค่ะ
เห็ดหลินจือ
ให้คุณหมอสรุปหน่อย
นะครับ
เรื่องเกี่ยวกับเห็ดหลินจือค่ะ
สั้นๆครับคุณหมอ
ค่ะ
ครับคือก็เห็ดหลินจือนี้เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญา ที่ มีมาแต โบราณจากบรรพบุรุษเนี่ย
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีมีค่าเราก็ไม่ควรจะลืม
ค่ะ
เราควรจะสืบทอดมาแล้วผมก็ จากการที่เราทำวิจัยมานานสามสิบกว่าปีเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ผมคนเดียวหมายถึงว่านักวิทยาศาสตร์เองก็ทำมานานแล้วเนี่ยก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ยังมีมีคุณค่าที่ สามารถจะใช้ บำรุงร่างกายให้ทุกคนได้มีสุขภาพดีได้ครับ
ครับ
พี่นัทคะวันนี้นะเราก็ได้รู้แล้วค่ะว่าเห็ดหลินจือเนี่ย นอกจากเป็นยาบำรุงนะคะ
ครับ
สามารถเป็นยารักษาโรค แล้วยังช่วยในเรื่องของความสวยความงามได้อีกด้วย
ครับ ถือว่าเป็น
เออ
อาหารที่มีสรรพคุณทางยาที่มีประสิทธิภาพ สูงมากๆครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วนี่ครับ รูปที่เป็นการการันตีใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะพี่นัทคะแล้วภาพนี้นี่มีประวัติความเป็นมาว่าไงบ้างคะ
ครับ จากที่พี่อ่านด้านล่างเนี่ยบอกว่านี่คือท่าน
ค่ะ จินสี่
ซีฮ่องเต้นะครับ
อ๋อ
ส่งทหารไปประมาณ สามพัน คนนะครับเพื่อไป
ค่ะ
หา ยาเทพ หรือในรูปนี้นะครับที่เรียกว่าเห็ดหลินจือนั่นเอง
อ๋อสมัยก่อนเขาเรียกว่ายาเทพ
ใช่แล้วครับ
อ๋อ และถึงขนาดถ้าส่งทหารไปนะคะเพื่อ
สาม คน
หาเห็ดหลินจือมาถวายจักรพรรดิเนี่ยแสดงว่า มันต้องดีจริงๆอ่ะพี่นัท
เขาถึงเรียกว่าเป็นเห็ดหมื่นปีไงฮะ
ใช่แล้วค่ะ
น้องวิตอนนี้อายุยี่สิบกว่าๆนะครับก็ยังเหลืออีก เก้าพัน กว่าปีนะครับที่จะใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์นี้ครับ
อุ้ย มันจะอยู่ได้ยาวนานขนาดนั้นเหรอคะ
คุณผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าอยากมีอายุยืนยาวแบบนี้ก็ลอง
ค่ะ
เห็ดหลินจือทานดูได้ครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วค่ะแต่ก่อนจากกันไปนะคะขอฝากหนังสือนะคะใครไม่ป่วยยกมือขึ้นเล่มหนึ่งและเล่มสองค่ะ หาซื้อได้ที่ ซี เอ็ด บุ๊กทุกสาขาแล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศค่ะ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมครับ Facebook Search คำว่าใครไม่ป่วยยกมือขึ้นเหมือนเดิมครับเดี๋ยวนี้
อืม
หมอแดงเป็นคนตอบแล้วค ครับ
ใช่แล้วค่ะก็มา พูดคุยกับเราบ้างก็ได้นะคะแล้วก็ติดชมรายการ
มา ชมน้องวิว่าน่ารักหรือว่าชมผมว่าน่ารักขนาดไหนครับ ได้ที่ Facebook ได้เลย
ใช่แล้วตอนนี้นะคะคุณหมอแดงนะคะก็เป็นคนตอบปัญหาเองด้วยนะคะ
ใช่
ใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยเข้ามาเลยค่ะเดี๋ยวคุณหมอแดงตอบให้ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะ อาทิตย์หน้าเราจะทำเรื่องอะไรดีคะพี่นัทเราจะไปไหน
อยากรู้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไปชมไฮไลท์กันเลยครับ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง โรคที่เด็กๆสมัยนี้เป็นกันเยอะมากๆเลย
เขาบอกว่า สิบคนครับน้องวิ
อืม
เป็นถึงแปดคนครับ
ร้อยละแปดสิบเลยเหรอ
ร้อยละแปดสิบเลยนั่นก็คือ โรคภูมิแพ้นั่นเองครับ
ส่วนใหญ่ในการเกิดภูมิแพ้เนี่ยก็คือเกิด จะมีทั้งเรื่องของตัวสารเคมีหรืออะไรก็ตามหรือที่มันมาทางอากาศใช่ไหมแล้วก็
ครับ
เราก็สูดหายใจเข้าไปแล้วก็ทำให้เกิดอาการขึ้นมานะ
บ้านเราถ้าเกิดในห้องนอนเรานะฮะตัวอย่าง หนึ่งที่เราต้องเจอคือไรฝุ่นเพียงแค่หนึ่งออนนะครับ มันจะมีไรฝุ่นประมาณ สี่หมื่น กว่าตัวนะ นะครับและตัวตัวนี้จะทำให้เราระคายเคือง
ค่ะ
การ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพอากาศที่เราหายใจเนี่ย เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับเพราะเราใช้ชีวิตอยู่ประมาณ
ค่ะ
ตลอดเวลานะครับต้องบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเราเนี่ยอยู่ภายใต้อาคารสำนักงาน รวมไปถึงที่พักอาศัยเรา
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น